วันนี้ก็จะเรียนเรื่องเลขยกกำลังนะคะ เดี๋ยวฟังครูอธิบายไปก่อนนะคะ ในส่วนนี้เนาะ โอเคนะคะ ความหมายของเลขยกกำลังนะคะ ให้นักเรียนดูตรงนี้เลยเนาะ การเขียนจำนวนที่เหมือนกันนะคะ คูณกันหลายๆตัว สามารถเขียนสัญลักษณ์ได้ดังนี้ ดูตัวที่1นะคะ2คูณ2คูณ2คูณ2นะคะ เราจะเห็นว่า2เนี่ยคูณกันอยู่ทั้งหมด4ตัว เพราะฉะนั้นก็จะเขียนสัญลักษณ์ได้เป็น2ยกกำลัง4นะคะ ต่อไป8คูณ8คูณ8นะคะ เราก็จะเห็นว่า8เนี่ยคูณกัน3ตัวก็เขียนได้เป็น3 8ยกกำลัง3ต่อไปนะคะ 0.3 คูณ 0.3 คูณ 0.3 แล้วก็คูณ 0.3 เนาะ มี 0.3 อยู่4ตัว ก็เขียนแทนด้วยเป็น 0.3 ยกกำลัง4นะคะ ในส่วนของตรงนี้ที่มีวงเล็บด้วย เพราะว่ามันเป็นจุดทศนิยมเนาะ ถ้าเราไม่ใส่บางทีเขาอาจจะคิดว่าเป็นแค่เลข3ตัวเดียวอย่างนี้นะคะ ก็เลยใส่ให้มันครอบคลุม แล้วก็เราก็จะสรุปได้ว่า a คูณ a คูณ a นะคะ เขียนแทนด้วย a ยกกำลัง5เนาะ a มีอยู่5ตัว ก็เป็น a ยกกำลัง5อะไรก็ตามมีกี่ตัวที่เป็นตัวเหมือนๆกันนะคะ ก็สามารถเขียนในรูปยกกำลังได้ ดังนั้นนะคะ สัญลักษณ์ดังกล่าวเรียกว่าเลขยกกำลังนะคะ เลขกำลังของจำนวนใดๆคือจำนวนที่บอกว่าจำนวนนับคูณตัวเองกี่ตัวนะคะ การยกกำลังของจำนวนใดๆคือการคูณตัวเองของจำนวนนั้นซ้ำกันหลายๆตัว พิจารณาเลขยกกำลังต่อไปนี้ดูนะคะ a ยกกำลัง1ก็คือ a ตัวเดียวนะคะ หรือตัวเลขที่เราเห็นกันอยู่ทั่วๆไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลข1เลข2เลข25 103นะคะ เหล่านี้ล้วนยกกำลังด้วย1แต่ว่าเราไม่เขียนนะคะ เพราะว่ามันมีตัวเดียวอยู่แล้วเนาะ ก็ไม่ต้องมาเขียนยกกำลัง1เพิ่มเติม แต่ว่าถ้าเป็นยกกำลัง2 a ยกกำลัง2นะคะ เราก็จะเห็นว่าเท่ากับ a คูณ a หรือว่ามี a คูณกันอยู่2ตัวนั่นเองนะคะ a ยกกำลัง3ก็คือ a คูณกัน3ตัวนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ a ยกกำลัง4ก็คือ a คูณกัน4ตัว a ยกกำลัง5ก็คือ a คูณกัน5ตัว ยกกำลัง6ยกกำลัง7ก็เป็นตัวตามนั้นเลย แล้วเขาก็สรุปได้ว่าถ้า a ยกกำลัง n n คือจำนวนนับนะคะ เรานับไปถึงเมื่อไหร่เราก็นับไปเรื่อยๆเลยถึง100 1,000 ก็สามารถเป็น n ได้ทั้งนั้นนะคะ แทนจำนวนนับนั่นเอง ก็คือ a คูณกัน n ตัวนะคะ ตรงนี้ที่เขาทำจุด3จุดไว้ก็คือมันไปต่อเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าทุกตัวก็จะเป็น a นะ แต่ว่าคูณกัน n ตัว ต่อไปดูพิจารณานะคะ พิจารณาตรงนี้นะคะที่เขาให้มาก็คือ4ยกกำลัง3นะคะ ก็คือ4เอามาคูณกัน3ตัวนั่นเองนะคะ แล้วก็8ยกกำลัง4ก็คือ8คูณกัน4ตัว การยกกำลังของจำนวนใดๆนะคะ คือการคูณของจำนวนนั้นซ้ำกันหลายๆตัว จะได้ว่าจำนวนที่จะบอกว่านำจำนวนใดไปคูณกันเรียกว่าฐานนะคะจำนวนที่ขีดเส้นใต้นะคะ เรียกว่าฐาน จะมีคำว่าฐานนะ แล้วก็จำนวนที่บอกว่าจำนวนนั้นคูณตัวเองกี่ตัว เรียกว่าเลขชี้กำลังนะคะ ตัวที่โยงลูกศรโอเค เดี๋ยวคุณครูเขียนให้ดูอีกครั้งหนึ่ง สรุปก็คือนะคะ เลขยกกำลังก็คือ ถ้า a เป็นจำนวนใดๆนะคะ และ n เป็นจำนวนเต็มบวก a ยกกำลัง n หรือ a กำลัง n นะคะ เขียนแทนด้วย a กำลัง n ความหมายก็คือ a ยกกำลัง n เนี่ย ก็คือ a คูณกันไปเรื่อยๆนะคะ มีอยู่ n ตัวก็คูณ n ตัว มีอยู่เท่าไหร่ก็คือคูณเท่านั้นตามเลขชี้กำลังนะคะสรุปอีกทีนึงอันนี้ในรูปที่เราเห็นใช่ไหมคะ เป็นตัว a กับตัว n นะ ตัว a เนี่ยคือฐานนะคะ ตัวที่อยู่ข้างล่างคือฐานเนาะ ส่วนตัวที่อยู่ข้างบนเนี่ยเราเรียกว่าเลขชี้กำลังนะคะ อันนี้มันในบทนิยามหรือว่าเขาแทนตัวเลขใดๆก็ตามมันก็จะอยู่ในลักษณะนี้ แต่ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายเราก็จะถนัดในตัวเลขมากกว่าใช่ไหม สมมุติว่าเป็น10ยกกำลัง2ใช่ไหมคะ ตัวเลขตัวที่เป็นฐานเนี่ยก็คือ10จะได้นะคะ จะได้ว่าฐานคืออะไร ฐานคือ10นะคะ ส่วนเลขชี้กำลัง เลขชี้กำลังของเราก็คือ 2 ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะสามารถเขียนได้เป็น 10 คูณกันกี่ครั้งคะ 10 คูณกัน 2 ตัวนั่นเองเนาะ 10 คูณกัน 2 ตัวนะคะ ก็เท่ากับ 100 นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเลขยกกำลัง เนาะ อ่ะ เสร็จแล้วเราไปดูในแบบฝึกหัดของเรานะคะ อันนี้หน้าที่ 122 นะคะ หน้า 122 อันนี้เรียน2หน้า หน้า 122 กับ 123 ดู 122 ก่อนนะคะ ตรงนี้เขาก็จะบอกว่าให้เติมคำตอบลงในช่องว่างที่กำหนดให้นะคะ ข้อ 1 คุณครูเขียนมาให้แล้วเนาะ 7 นะคะ เลขฐานก็คือ 7 เพราะมันไม่มีเลขชี้กำลัง แต่ว่าถึงไม่มีเลขชี้กำลังเราก็จะรู้โดยอัตโนมัติว่ามันมียกกำลังอะไรอยู่ ยกกำลัง 1 อยู่นะคะ มันมียกกำลัง 1 อยู่ในตัวเอง หรือว่าทุกๆตัวนะคะ เราก็จะสามารถเขียนได้ว่าเป็น 7 ตัวเดียวเนาะ เพราะว่ามันมีตัวเดียวก็ 7 คูณตัวเดียวไม่ต้องไปคูณกับอะไรนะคะ ส่วนข้อที่ 2 3 ยกกำลัง 4 3 ยกกำลัง 4 นะคะ ตัวฐานก็คือ 3 เนาะ ส่วนเลขชี้กำลังก็คือเลข 4 นะคะ เราก็จะนำ 3 นะคะ มาคูณกัน 4 ตัวนะคะ ก็จะได้แบบนี้ อันนี้คือตัวเลขปกติ เราไปดูข้อ 3 ข้อ 3 มันเป็นจำนวนลบค่ะ ลบ 2 ยกกำลัง 5 เราก็ทำตามปกติเลย ฐานก็คือลบ 2 ใช่ไหมเอ่ย ฐานก็คือลบ 2 เลขชี้กำลังก็คือ 5 นะคะ เราก็จะเขียนเลยนะคะ เขียนเป็นฐานก็คือลบ 2 นะคะ แล้วก็เลขชี้กำลังก็คือ 5 เนาะ แล้วพอมาตรงนี้เขียนเลขยกกำลังในรูปการคูณนะคะ ก็จะได้ว่าลบ 2 นะคะ คูณ ลบ 2 คูณ ลบ 2 คูณ ลบ 2 แล้วก็คูณลบ 2 อีกทีหนึ่ง จนกว่าจะครบ 5 ตัวนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเลขชี้กำลังเขาคือ 5 เนาะ เลขชี้กำลังเขาคือ 5 นะคะ ก็คูณไป 5 ตัวแบบนี้นะคะ โอเคไหม พอจะทำได้ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวลองดูข้อ3อีกข้อนึง ข้อ3ก็คล้ายๆกับข้อ2เลยข้อ4ก็คล้ายๆกับข้อ3เลยนะคะแต่อันนี้เป็นลบ3นะคะเลขชี้เลขยก ฐานก่อนเนาะ ฐานนะคะก็คือลบ3เลขชี้กำลังก็คือ2เราก็จะได้ว่าลบ3คูณกับลบ3นะคะ2ตัว นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ ส่วนข้อ5มันเป็นเศษส่วน แต่ว่ามันมีวงเล็บนะคะ เนาะเราก็จะใช้มันทั้งหมดเลยนะคะไม่ต้องไปแยกมันเนาะ ก็จะได้เป็น ฐานก็คือลบ1ส่วน3นะคะเอ้ย1ส่วน3เฉยๆนะคะไม่มีลบ1ส่วน3คือฐาน เลขชี้กำลังคือ3เราก็เอา1ส่วน3นะคะมาคูณกัน3ครั้ง นะคะ อ่ะก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวให้นักเรียนลองทำข้อ6ข้อ7ข้อ8ดูนะคะ เดี๋ยวให้เวลานักเรียนลองทำดูก่อน มาดูกันต่อในหน้า123นะคะตรงนี้ก็เป็น เหมือนเดิมเลยนะคะมีเลขยกกำลังฐานเลขชี้กำลังแล้วก็เขียน เลขยกกำลังในรูปการคูณแต่ตรงนี้ที่แตกต่างไปก็คือมันเป็นตัว a เนาะ a ยกกำลัง4นะคะ แต่ก็เหมือนเดิมเลยค่ะตัวที่อยู่ข้างล่างนะคะ เป็นฐานก็คือ a ส่วนตัวที่อยู่ข้างบนก็เป็นเลขชี้กำลังนะคะ ก็มาเขียน ก็จะได้ว่าเป็นเขียน a คูณกันอยู่4ตัวนะคะ a ตัวที่1คูณตัวที่2คูณตัวที่3แล้วก็คูณตัวที่4นะคะ a คูณกัน4ตัว หรือว่าจะเป็นตัวอย่างอีกข้อหนึ่งก็คือ 5b ยกกำลัง3เราก็จะเห็นว่า 5b อ่ะอยู่ในวงเล็บด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้น 5b ก็เป็น ฐานนะคะ 5b ก็เป็นฐาน เลขชี้กำลังก็คือ3แล้วเราก็เอา 5b มาคูณกัน3ครั้งนะคะก็ปกติถึงมันจะเป็นตัวอักษรภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ มันก็อยู่ในรูปของเลขยกกำลังความหมายก็ได้เหมือนกันนะคะ ไปดู AB ยกกำลัง3นะคะ AB ยกกำลัง3ก็จะเป็นฐานก็เป็น AB ค่ะ เลขชี้กำลังก็เป็น3นะคะ แล้วก็เป็น A B คูณกับ AB นะคะ ใส่วงเล็บสักหน่อยนะคะ AB คูณกับ AB คูณกับ AB นะคะ ครบ3ตัว หรือว่าจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเห็นว่ามันเป็นเลขยกกำลังซ้อนกันนะคะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามให้ดูวงเล็บเป็นหลัก ในวงเล็บตัวในสุดนะคะ เราก็จะทำวงเล็บตัวในสุดก็จะเป็นฐานนะคะ ถึงมันจะยกกำลัง เราก็จะหาไปทีละชั้น เราก็จะหาจากชั้นนอกสุดนะ เขียนชั้นนอกสุดแยกไว้ก่อนนะคะ ก็จะได้เป็นเลขชี้กำลังคือ3 a ยกกำลัง2คูณกัน3ครั้งค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะก็เป็นนี้นะคะ a ยกกำลัง3 b ยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง5นะคะ ฐานก็คือ a ยกกำลัง3 b ยกกำลัง2เลขชี้กำลังก็คือ5แล้วก็เอาตรงนี้นะคะ a ยกกำลัง3 b ยกกำลัง2เนี่ย มาคูณกัน5ครั้ง5ตัว คูณกันไปให้ครบ5ตัวค่ะ อันนี้ก็คือการเขียนนะคะ จากเลขยกกำลังให้มาเขียนในรูปการคูณ เมื่อครบเรียบร้อยก็จะเสร็จนะคะ ต่อไปข้อ2ใหญ่นะคะ ข้อ2ใหญ่เนี่ยเราก็จะเขียนกลับกัน เมื่อกี้เราเขียนจากเลขยกกำลังมาเป็นในรูปการคูณ อันนี้ก็จะเขียนจากการคูณมาเป็นในรูปเลขยกกำลัง นะคะ วิธีการก็คือให้ดูเนาะ เรามี5คูณกัน4ครั้งนะคะ 5ก็คือฐาน เลขชี้กำลังก็คือจำนวนตัวนะคะ กี่ตัว มี5 4ตัวนะคะ ก็เป็น5ยกกำลัง4ข้อ2 7นะคะ 7ก็คือฐาน 7คูณกันกี่ตัวเอ่ย 7คูณกันอยู่6ตัวนะคะ ก็เป็น7ยกกำลัง6นะคะ หรือจะเป็น4ส่วน5นะคะ 4ส่วน5ก็คูณกันอยู่3ครั้งนะคะ3ตัว นะคะก็จะได้เป็น4ส่วน5ยกกำลัง3นะคะ มาดูข้อ4ก่อน นะข้อ4เราจะเห็นว่ามันมีทั้งตัวเหมือนกันแล้วก็ไม่เหมือนกันนะคะวิธีการจัดการก็คือนักเรียนก็แบ่งเป็น2พวก เนาะมันก็จะมีพวกที่เป็น3ส่วน8นะคะ3ส่วน8เนี่ยเราก็ใช้3ส่วน8เลยนะคะเขียน3ส่วน8ไว้ก่อน แล้วก็ใส่วงเล็บค่ะ มี3ส่วน8กี่ตัวคะมี3ตัวก็ยกกำลัง3เสร็จแล้วเครื่องหมายที่เชื่อมอยู่ก็คือการคูณนะคะก็คูณไป แล้วก็มาจัดการฝั่งนี้ฝั่งนี้มี1ส่วน2อีก2ตัวนะคะ ก็คูณ1ส่วน2ยกกำลัง2เพราะว่ามี2ตัวนะคะก็จะได้ในรูปแบบนี้นะคะ ต่อไปดูตัวอย่างข้อที่5ข้อที่5เนี่ย ถ้าเรามองผิวเผินแล้วนะคะเราก็จะเห็นว่ามันต่างกัน นะคะ มันต่างกัน แต่ถ้าเรามองจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ 0.49 เนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เป็น 0.7 ได้7คูณ7ได้49ใช่ไหมลูก นะคะก็จะเป็น ตัวนี้นะคะสามารถ เกิดจาก 0.7 คูณ 0.7 ได้ <coughs> ก็จะได้เป็นนะคะเราก็สามารถแยกได้เลยเป็น 0.7 0.7 คูณ 0.7 คูณ 0.7 ก็จะทำให้มี 0.7 อยู่ทั้งหมดกี่ตัวคะ 4 ตัวเนาะครูเขียนเกินไปเนี่ย 4 ตัวนะคะ ก็เป็น 0.7 นะคะยกกำลัง 4 แบบนี้นะคะ มาถึงข้อ 6 นะคะที่นักเรียนต้องทำเองนะแต่ว่าเดี๋ยวครูจะช่วยนะคะ ช่วยโดยการ หาตัวร่วมให้มันเหมือนกัน นะคะ เราก็ต้องแยก แยกจากตัวน้อยๆก่อน 4 นะคะ มันมีตัวที่เป็นร่วมกันได้ อ่ะ อย่าง4แยกเป็น2คูณ2ใช่ไหม ตรงนี้จริงๆแล้วถ้ามันจะแยกมันต้องแยกหลายตัวอยู่ เดี๋ยวคุณครูไปทำในกระดาษทดให้ดู อ่ะ ก็จะเป็น64นะคะ คูณกับ32คูณกับ4แบบนี้นะคะ อันนี้ข้อ 6 วิธีการก็คือเราจะทำให้มันเป็นเลขยกกำลังโดยที่ต้องหาฐานตัวเดียวกัน อ่ะ เมื่อกี้คุณครูเกริ่นไปแล้วว่าจะใช้ให้เป็น2เนาะ อ่ะ เราก็แยกตัวออกมาก่อนค่ะ แยก4แยก32แล้วก็แยก64 4เนี่ยเกิดจาก2คูณ2ใช่ไหมคะ32ล่ะ32เอา8คูณ4เป็น32ก่อนก็ได้นะคะ แล้วเราก็ค่อยมาทำ8กับ4ตัวนี้ให้เป็น2เนาะ เดี๋ยวลบ64ไปก่อน เนาะ อ่ะ โอเค8ตัวนี้นะคะ ก็แยกออกมาได้อีกเป็น4คูณ2ส่วน4ตัวนี้เป็นไง4ตัวนี้ได้เป็น2คูณ2ได้เลยนะคะ เหมือนกับการแยกตัวประกอบเลยนะคะ อ่ะ แต่ตัวนี้ตัวยังเหลือตัว4ตัวนี้ที่ยังไม่เป็น2นะคะ ก็สามารถแยกอีกได้เป็น2คูณ2อ่ะ สรุปแล้วเราก็จะได้2ทั้งหมดกี่ตัว ได้2มาทั้งหมด5ตัวใช่ไหมคะ อันนี้ของ32นะ ต่อไปดูของ64นะคะ64ก็เริ่มต้นจากการใช้แม่สูตรคูณที่เราถนัด8คูณ8เป็น64เนาะ แล้วเราก็แยก8มาอีกทีนึงค่ะ แยก8มาได้เป็น4คูณกับ2อันนี้ก็เป็น4คูณกับ2แล้วเราก็จัดการตัว4ให้กลายเป็น2โดยที่2 2เป็น4นะคะ ก็แยกออกมาได้2ตัว ก็จะได้เป็น2คูณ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 2นะคะ สิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะหาฐานที่มันเป็นตัวเดียวกันซึ่ง ในตรงนี้คุณครูเลือก2นะคะ ตรงนี้4ก็จะกลายเป็น2ยกกำลัง2เนาะ เพราะเกิดจาก2คูณ2นะคะ2คูณกัน2ตัว อันนี้นะคะ ต่อไป32หาตัวร่วมแล้วก็คือให้เป็นฐาน2ฐาน2มี2อยู่ทั้งหมดกี่ตัวคะ1 2 1 2 3 4 5นะคะ มี2อยู่ทั้งหมด5ตัวก็เลยเป็น2ยกกำลัง5แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ64 64ที่เราหามาได้นะคะ ก็คือ2ยกกำลังอะไรเอ่ยมีกี่ตัว1 2 3 4 5 6นะคะก็เป็น2ยกกำลัง6ตรงนี้นะคะเราก็จะสามารถเขียนได้ว่าเป็น2ยกกำลัง6คูณกับ2ยกกำลัง5แล้วก็คูณกับ2ยกกำลัง2นะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ หรือว่า ถ้าเราเขียนในรูปของการ ถ้าเราเขียนยาวไปเลยเราก็นับ2ทุกตัวนะคะ นับ2ทุกตัวมารวมกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13เนาะก็จะเป็น2ยกกำลัง13นะคะ ถ้าเราเขียน2ยาวเรียงกันไปเลยเนี่ยก็จะเป็น2คูณกัน13ตัว ใช่ไหมคะหรือ2ยกกำลัง13แบบนี้เป็นต้น แต่ว่าถ้าบางคนจะไม่เอาฐานเป็น2ได้ไหมก็ได้ บางคนอาจจะคิดว่าเอาฐานเป็น4ได้ไหมคะครูเพราะว่า4มันน้อยสุดเนาะถ้าเป็นฐาน32ก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่า4มันไม่สามารถไปเป็น32ได้นะคะ อ่ะลองดู ข้อ6เหมือนเดิมนะคะแต่เป็น ครูจะลองใช้ฐานเป็น4นะคะ อ่ะ4ก็คือ4อยู่แล้วนี่แหละ ก็คือ4ยกกำลัง1ถูกต้องไหมคะ ส่วน32อะไรคูณกันได้32 8คูณ4 8คูณ4เป็น32แต่ว่า8เนี่ยมันแยกออกมาเป็น4กับ2นะคะพอแยกออกมาเป็นแบบเนี้ยมันไม่สามารถ ที่จะเป็นฐาน4ได้เพราะว่ามันโผล่อะไรมา มันโผล่เลข2มานะคะถ้าเราจะทำฐาน4ก็คือทุกตัวที่คูณกันก็ต้องเป็น4หมดเลยนะคะ มันก็เลยได้แค่เป็นฐาน2อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะตรงนี้เราก็จะมาเขียนตอบนะคะได้เป็น64เป็น2ยกกำลัง6เนาะ2ยกกำลัง6คูณกับ2ยกกำลัง5คูณกับ2ยกกำลัง2แล้วก็คูณกันทั้งหมดนะคะก็ได้เป็น2ยกกำลัง13แล้วนักเรียนก็ทำข้อ7ข้อ8นะคะข้อ11แล้วก็ข้อ12นะคะ ข้อ7ข้อ8ข้อ11แล้วก็12เนาะ โอเค เดี๋ยวให้นักเรียนลงมือทำเองเลยนะคะ ทำไม่ได้สงสัยตรงไหนถามคุณครูนะคะ